มาถึงช่วงบ้านฉันวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับตุ้มโมงค่ะ หรือที่ภาษาเขมรสุรินทร์เรียกกันว่าตื้อโมง เป็นเพลงบรรเลงที่ร้องยากที่สุดในบรรดาเพลงพื้นบ้าน ซึ่งเล่นเฉพาะในงานศพเท่านั้นนะคะ ในปัจจุบันการสืบทอดค่อนข้างน้อยลง บ้านฉันวันนี้จะพาไปดูกลุ่มศิลปินพื้นบ้านที่บ้านปอยตะแยง จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่ร่วมกันรื้อฟื้นเพลงตุ้มโมงให้กลับมาอีกครั้ง ติดตามจากคุณอุบลบุญมากนักข่าวพลเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เสียงปี่สไลตูดหรือปี่ขนาดเล็กที่ครูดัดสังขาวที่ใช้บรรเลงเพลงตุ้มโมงใช้เล่นในงานศพซึ่งคนสมัยก่อนเชื่อว่าหากพ่อแม่หรือญาติที่ล่วงลับไปได้วงตุ้มโมงไปเล่นประโคมศพถือว่าเป็นวาสนาเสียงของดนตรีตุ้มโมงจะส่งวิญญาณผู้ตายให้ไปสู่สวงสวรรค์
រឿងទិសមុងនេះគឺថាសំខាន់ណាស់បើសិនតាអ្នកណាដែលមកជីវិតទៅហើយ <coughs> បើសិនតែបានទិសមុងទៅលេងអយគេថាអ្នកនោះគឺតែមានបុណ្យគេថាអឺបែបថាវាវាសនាខ្ពស់ពងគីមកលេងផងនេះគឺតែគេគេត្រេកអរផងបាត់ត្រេកអរផងគឺតែដែលអុយបានមានមកថ្មីទៀតក៏เลยគេត្រេកអរថាអូជាណាហើយចេះមកក៏ភូមិចិត្តដូចគ្នា។
ปัจจุบันชาวสุรินทร์ส่วนใหญ่จะรู้จักเพียงกันตรึมที่เป็นเพลงพื้นบ้านของคนไทยเชื้อสายเขมรแต่น้อยคนนักที่จะรู้จักตุ้มโมงเพราะหายไปร่วมสามสิบปีแล้ววันนี้กลุ่มศิลปินพื้นบ้านที่บ้านปอยตะแบงและสุรินทร์สโมสรได้ร่วมกันรื้อฟื้นเพลงตุ้มโมงให้กลับมาโดยค้นหาครูเพลงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ค้นหาเครื่องดนตรีและฝึกฝนทวนวิชากันอีกครั้งเพื่อถ่ายทอดให้แก่คนรุ่นหลัง
หลายคนก็ น้ำตาไหลนะระหว่างระหว่างให้ข้อมูลระหว่างคุยกันนะบอกว่าทุกคน ภูมิใจมากๆที่ที่มีเรื่องอย่างนี้กลับมาคืนอีกที เสร็จแล้วเราก็ขยายผลการคุยออกไปชุมชนที่อยู่ในละแวกนี้
ชุมชนชาวปอยตะแบงมีศิลปินพื้นบ้านยังคงสืบสานเพลงโบราณจากครูรุ่นก่อนไว้อย่างเหนียวแน่นและกลับมารื้อฟื้นตื้อมุงให้ยังคงอยู่ต่อไป ซึ่งไม่ใช่เพียงเพื่อการสืบทอดแต่เพียงอย่างเดียวยังเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมเขมรสุรินทร์ความเจริญรุ่งเรืองของวัฒนธรรมชุมชนและคุณค่าทางจิตใจ ที่ต้องร่วมกันสืบทอดต่อไป อุบลบุญมากนักข่าวพลเมืองจังหวัดสุรินทร์รายงาน